พ่อแม่พี่น้องตำบักถั่วกินแลงแจ่วกะปิปิ้งปลาคือเก่า มามามา เอฟ ซี บ้านใกล้เฮือนเคียง มากินข้าวนำตาน้ำยาย
บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อกินข้าวเปียกตั้งแต่สิบโมงนะ
กิน
กินแต่หมากไม้หมากข้าวอ่ะตัวนี้มาไกลๆเฮาเขากินปลาสบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อปลาทูนี่ล่ะยังกินปลาทูอยู่เด้อนี่นะปลาทูแปรนี่ยังกินอยู่บ่ได้กินมื้อเช้าก็กินข้าวเปียกเปียกเส้นอยากข้าวอยู่มื้อนี้เออหยอดกระถินมากินกับปลากินผักกับปลากินผักกับปลาผักหอมผักเห็ด
ใครจะอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องบ่สู้กินข้าวกินข้าวตอนเช้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหันเฮ็ดนี่
<laughs> บ่ได้กิน บ่ได้กินหยังเลยแต่เช้ากินแต่ข้าวเปียกผู้ละถ้วยแล้วเลยเด็กผักก็ยังสดๆพี่น้องคันผักสดๆแล้วเราใส่อันถุงยางนี่ไว้พี่น้องเอาใส่แก้วถ้วยแก้วถ้วยอิหยังไว้แล้วก็เอาอันนี้ปกไว้โอ้ยังสดๆคือเก่าเด้อพี่น้องบ่เหี่ยวบ่หยังนี่นี่มันซื่นจักลัดอยู่คือเก็บใหม่เนาะบอกวิธีการเก็บของกินนี่พี่น้องอยากเข้าแห้งอ๋อ
อืม อืมครับ
ปลูกผักสลัดอยู่เพื่อนไปกินข้าวไปการตั้งโต๊ะกินข้าว
<laughs> สิบห้านาทีกินเด็กสามสิบนาทีก็กินอืมนี่ล่ะเพิ่นว่าเกิดมากินเกิดมากินก็ต้องกิน
อยากเขาได้ทันเนาะ
ฝนตกเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำเต็มพุยแล้ว
มากินได้ไม่เคยไปตั้งน้ำใส่คุไว้
อยู่เฮือนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืมไปเลยกินข้าวแต่เพิ่นสิตกคอยตกแฮงส่ำใดเนี่ย
จ้ะคอยก็คอยแห้งก็แห้งแล้วเนาะ กะออกตุ
อืมตรงนี้มันก็อืม
ไอ้ยังบ่เศร้าพี่น้อง
ดูนี่เป็นไอ้น้ำเศร้าขนาดเป็นเช็ดอะไร
หลายเดือน
ยาก็ซื้อมากินกับ
ปานบ่แม่น
อืมคือบ่แม่นยานี่
คือบ่แม่นยา
อืม
ยาก็แพงพี่น้องเอ้ยหาหมอหาหยังก็แพงแพงเลยนะโอ้บ่ไหวยาซื้อกวดหนึ่งก็สองสามดอลนี่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นสิบปลายพุ่นเนาะ
ซีนมัน
อืม
อืมฝนตกใครแน่เย็นๆมาแน่อืม
ตกแห้งๆเด้อเบิดคืนนี่อะไรดินในหยาเครื่องปลูกขนอยสิตายเบิดอ่ะหมากไม้หมากตอกก็บ่ยังเนาะ
อืมอืมก็ว่าอืมตกมาแล้วเข้า
กินมันเบิดเด้อ
อืม
ข้าวเย็นเหนียวเหนียวเหนียวอุ่นแต่มื้อเช้านี่สิอุ่นอีกมันสิกินได้
เอาข้าวตักบาตรนั่นเอามันมาหนึ่ง
ฮะ
ข้าวตักบาตรนั่นมันหนึ่งกิน
ได้มันเหนียว
มันหลายแล้วข้าวตักบาตรมันหลายมันหนึ่งกินอืม
เหนียวเหนียวพี่น้องเห็นบ่
น้ำหวดแล้วกันล้างสองสามน้ำก็หนึ่งได้
ยอดกระถินกับปิ้งปลาก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
ใบไข่ก็กินเป็นแล้ว ฮู้บอกพ่อแม่พี่น้องใบไข่ตามแคมเซ่หั่น ตามห้วยตามหยังมากินกับพันปลา ต้นไผ่จังหน่อย
ข้อยบ่เคยกิน บ่มักกิน ผักแนวบ่กินมันก็มี คนมันก็กินเบิดคุผักนั่นน่ะ คลำสิบ่กินปลาแดกกินแต่ปิ้งปลาซื่อ กับผัก
ไปหลายบ้านหลายเมืองก็กินบ่คือกันนะ
ฝนจะแห้งจะข่อยบ่ได้มั่วเลย เนาะ
แม่นอยู่
บ่ได้มั่วว่าในเฮือนเฮานี่นะ ไม่ยินแต่เสียงฝน เขาสิหดจั่งใดก็อย่าผักนี่คันว่าบ่ บ่คือฝนตก ดินมันร้อน เนาะ
อืม ฝนตกทีเดียวนี่โอ้ยผักหญ้ามันยัง ใหญ่ไวคือหยังนี่ น้ำเยี่ยวเพิ่นมีฤทธิ์มีเดช <laughs> น้ำเยี่ยวเทวดา
กินข้าวกับปลานี่มันแซ่บ ปลานิลข้อยมักนะ ปลานิลปลานาง ปลา ปีกไก่ ปลาเคิง ปลาหนังที่มักหลายปลาเก็ดนี่สิบ่มัก ไปอยู่เรือนแต่กี้ก็กินแต่ปลารส ปลารสย่างแซ่บ
อืมรับหวาน
<laughs> กินเอง ตำเองกินเอง แซ่บเอง
ทั่วฝนตกมาใส่นี่โอ้ย <laughs> ซื่นทุกลุกขึ้นแล้ว
ตัวก็จนแห้งเบิดแล้วพี่น้อง
อืม โอ้ยนอนฟังฝนตกคักแล้วแรงเนาะ
อาบน้ำพุ้นบ่
ว่าอาบหรืออาบหรือเปล่า
ไปตั้งอาบอาบน้ำพุ้นพร้อม ไอ้บ่เขา
ว่าล่ะ
กินไม่เบิด
เนาะอิ่ม
ตำลายใส่หมกตัว
จอนมักถั่วพ่อแม่พี่น้องโอ้ย
ตักยาว
อืม
ๆมาถั่วนางนวล กินข้าวร้ายพี่น้องมื้อนี้ กับปลากินหลายอยู่ มันบอดแอร์บ่เฮ้ย ฝนตกจ้ะ
เปิดหมด กินแล้วก็เป็นยัง
เพราะอย่าน้ำพงเขาแอร์โพด เปิดแอร์แล้ว นี่คือบ่แกกินเบิด
กินหมดละ
มีหยังมาล่ะ หนังมันเขาเขาว่ากินเด้ล่ะ มากินหนังมันได้
ได้หมดแล้ว <laughs>
ปลาหนังเถาะมา
กินได้เบิดปลาขี้มันก็
ก็มันแพงเลย
ขมอำลำ
แพงแพง เพิ่งหกเจ็ดดอล อืม แซ่บพี่น้อง ปลานิ่นก็ดอกกันมา คันปิ้งได้ ได้อื่นก็บ่อยาก
กินมันยังไม่ แซ่บอยู่ปะนิน กินข้าวมาดนนะ ชิ้นดำแล้ว บ่แซ่บเลยกิน คือปลาต้มน้ำร้อนนี่ ปลาตัวอิ่มพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวตั้งแต่จักโมงเช้านี่
สิบโมง
สิบโมง จนฮอดเจ็ดโมงแปดโมงมากินข้าวมื้อนี้เจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงสามสิบหก โอ้โต อิ่มอิ่มพ่อแม่พี่น้องนี่ไม่แห้งน้ำกัน
นี่เด็กกิน เอาไปอื่น
ว่าเช้านี่ถ้าจะกินข้าวอิ่ม ออกไปเก็บมะพริกกิน <laughs> มะพริกก็จะแม่นมันหวาน
กินจนอิ่มเองๆจ้ะ
โอ้ยว่ะ แม่ตู้นั่นก็มาเก็บอีกมื้อนี่แม่ตู้อเมริกานั่น กูเห็นมันหนักหลายเลยกูมาปิดเอาแล้วว่ะ <laughs> ข้อยว่าเอาโลดโอ้บ่เป็นหยังดอกว่ะ แม่ลินดาบัด บ่แม่นเว้าให้ลาวบ่บ่บ่ได้เว้าดอกลาวก็ว่าอยากก็ปันกันกินเบิ่ง
ต้องบอกไว้แล้วหรอก
เฒ่าดอกพ่อแม่พี่น้องที่มันบ่ได้ทำงานน่ะ เจ็ดสิบกว่าแล้วก็บ่จักเลย อยากก็ปันกันกินบ่ว่ากัน
แซ่บ ปลา กินได้สักขี
กับปลากระพงนี่แซ่บ
ว่าห้าบ่มัก
เจ้าเป็นข้าวอ่ะ
อืม บ่มักปลากระพง
จบคลิปจ้ะ
โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวก็กินอิ่มกินแล้วล่ะ ปลาก็ย่างอยู่คือเก่านี่ไว้กินอีกมื้ออื่นก็ยังได้
เสียน้ำผลประตูนี่
ว่า สิไปตักน้ำเนี่ย โชคดีปีใหม่เอา
ปีใหม่ก็ได้ผมเป็นยัง
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อขน่อยลงขอโทษขออภัยพี่น้อง ยังไงมันลงแล้วสาวแก่มาแล้วก็ลงหน้าลงหลังเนาะ
เว้าบ่ม่วนขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่เป็นน้อง เอฟ ซี คือกันเด้อ
มันเป็นแบบนี้สไตล์แนวนี้
เอากระจกกระจาก
บ่แม่นบ่ม่วนดอก สไตล์อันคน ภาคใต้นี่มันสิเว้าจังซี่แล้ว
ภาคใต้ภาคเหนือ หัวภาคใต้
เว้า
เมียภาคใต้ผัวภาคเหนือ
มันก็บอกแบบนี้ว่า
อืม
คนละแหละบอกแจ๊กๆจนบ่แต่ว่าบ่ได้แม่นฮ้ายการเว้าเว้าหวานบ่เป็น
เอากระจอกกระแจกเนาะเอาก็กอกแกก
โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้ง